เบิ่งเรื่องก๊าซ LPG นะครับเกี่ยวกับเรื่องการหุงต้มนะครับที่เฮาใส่ในชีวิตประจำวันนี่แหละนะครับซึ่งปัจจุบันนี้นะครับได้มีการผันผวนในตลาดโลกเป็นอย่างมากสำหรับคณะกรรมการบริหารกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงหรือกบน.นะครับเพิ่นกะได้ดำเนินการนะครับในเรื่องการรักษาเสถียรภาพราคาในการขายปลีกนั่นเองเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนในประเทศไทยของเฮานั่นเองนะครับสำหรับเรื่องราวของอ้ายแคนมื้อนี้สิเป็นจังใดเพิ่นก็มีเรื่องราวมาบอกต่ออยู่ตลอดติดตามได้จากอ้ายแคนบอกข่าวครับ
มาละเด้ออ้ายแคนบอกข่าว เรื่องราวข่าวกระชับฉับไว ทันเหตุการณ์ข่าวรัฐบาลไทย ทันเหตุการณ์ข่าวสารทั่วไป
พี่น้องครับอ้ายแคนในส่วนของอ้ายแคนบอกข่าวเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องครับเรื่องของก๊าซ LPG หรือว่าก๊าซหุงต้มที่เฮาใช้กันในครัวเรือนครับพี่น้องตอนนี้ปัจจุบันราคา LPG ในตลาดโลกยังมีความผันผวนโดยราคาเฉลี่ยอยู่ที่ 416.05 เหรียญสหรัฐต่อตันส่งผลให้ราคาขายปลีกก๊าซ LPG สำหรับถัง 15 กิโลกรัมของไทยยังวิกฤตเกินกว่าระดับราคาที่เหมาะสมมากกว่า 363 บาทเพื่อซอยบรรเทาผลกระทบให้ภาคประชาชนที่ประชุมคณะกรรมการบริหารกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงหรือว่ากบน.เพิ่นได้มีการให้รักษาเสถียรภาพระดับราคาขายปลีกน้ำมันเชื้อเพลิงประเภทก๊าซปิโตรเลียมเหลวหรือว่า LPG ครับโดยใส่กลไกของกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงที่มีสภาพคล่องดีขึ้นมาซอยสนับสนุนครับซึ่งสิเฮ็ดให้ราคาขายปลีกก๊าซ LPG ถัง 15 กิโลกรัมตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคม 2566 จนฮอด 31 สิงหาคม 2566 เป็นระยะเวลา 2 เดือนนี้ราคาสิอยู่ 423 บาทต่อถัง 15 กิโลกรัมครับซึ่งปัจจุบันสถานะกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงโดยภาพรวมมีสภาพคล่องเพิ่มขึ้นโดยประมาณการจากฐานะกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงณวันที่ 25 มิถุนายน 2566 ก็คือติดลบแต่ว่าติดลบหน่อยลงครับ 57,884 ล้านบาทแบ่งเป็นบัญชี LPG ติดลบ 45,975 ล้านบาทบัญชีน้ำมันติดลบ 11,909 ล้านบาทครับมื้อนี้อ้ายแคนบอกข่าวลาไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อ